หัวเข่ามันขัดใช้ยาเนี่ยนวดแต่ว่ามันก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นไปหาร้านนวดก็เป็นเหมือนเดิมคือหนักกว่าเก่าขึ้นบันไดเนี่ยขึ้นแทบไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะพนมพัฒน์รัตนานุรักษ์นะคะก็อายุห้าสิบสามปี เมื่อก่อนอ่าเป็นอาชีพ ค้าขายนะคะค้าขายก็รู้สึกว่า ไม่ได้นั่งเลยมีปัญหาตามมาคือในเรื่องของข้อเข่านะคะคือไม่สามารถที่จะ เดินอะไรได้แบบไวๆเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเราเราทำงานมานานแล้วก็ยืนอยู่ตลอดเวลาไม่ไม่ได้นั่งพักเลยนะคะมีอยู่วันหนึ่งอาการมันที่มันเริ่มต้นนะคะจากที่หัวเข่ามันขัดแล้วก็ติดติดขัดขัดแล้วหัวเข่าตรงบริเวณหัวเข่าเนี่ยมันจะแดงและมันจะบวมนิดหน่อยนะคะเราก็ รู้สึกวิตกกังวลเราก็ ใช้ยาเนี่ยนวดเพื่อให้มันให้มันเบาปวดนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นหลังจากนั้นเราก็ทนมาตลอดเพราะว่าเราคนหนึ่งที่เราไม่พึ่งหมอเลยเพราะว่าเราเข้าไปแล้วเราเราต้องรู้ว่าหนึ่งหมอต้องแนะนำให้ผ่าตัดแน่นอนนะคะเราก็ใช้วิธีไปหาร้านนวดดีกว่าร้านนวดเผื่อที่ว่าอาจจะได้อาการเนี่ยเบาขึ้นแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะพอไปร้านนวด กลับออกมาสาม สามรอบเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมคือหนักกว่าเก่านะคะหนักกว่าเก่าก็คือเดินขึ้นบันไดขึ้นบันไดเนี่ยขึ้นแทบไม่ได้นะคะ เพราะอะไรพอเดินขึ้นประมาณ สาม สี่ เก้าเนี่ยรู้สึกว่าหัวเข่าเราเนี่ยหมดแรงเดินต่อไม่ไหวเราต้องนั่งพักสักพักนั่งนวดไปนวดมาสักประมาณหนึ่งนาทีเราก็เอามือเนี่ยจับราวขึ้นบันไดไปจนให้ถึงชั้นบนนะคะชั้นบนเอาตัวเองรอดก่อนทีนี้เราก็มารู้สึกว่าโอเคไม่ไหวละไม่ไหวละเราจะต้องทำยังไงนึกอยู่นะว่าจะเอายังไงดีกับชีวิตเรามันก็หงุดหงิดเนาะก็ยังไม่ไม่อยากมีอารมณ์ทำอะไรทั้งสิ้นมีอยู่วันหนึ่งก็ได้เจอกับเพื่อนก็เล่าเรื่องราวอาการข้อเสื่อมเนี่ยให้เพื่อนฟังเพื่อนก็เลยแนะนำให้ ลองใช้ละอองเกสรดอกไม้สกัดดูนะคะก็ เราก็ไม่ได้เชื่อนะเพราะว่าเราทดลองมาเยอะแล้วเราก็ลองแอบไปศึกษาดูก่อนว่า งานวิจัยตัวอื่นดูก่อนว่ามันเป็นยังไง แต่ทีเนี้ยพอมันหนักขึ้นมันไม่ไหวจริงๆมันปวดมากพอตอนคืนเนี่ยนอนมันก็ระบมนอนไม่หลับเลยนะคะเราก็เลยลองอ่าลองไปซื้อ มาทานดูนะคะละอองเกสรดอกไม้ก็รู้สึกว่าทานไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยรู้สึกอาการที่เราปวดหรือมีมีเสียงดังกรอบแกรบเนี่ยเบาขึ้นอ่ะเราก็รู้สึกดีใจชื้นขึ้นมาหน่อยว่าโอเคเราไม่ต้องพึ่งพึ่งยาแล้วนะคะพึ่งยาหมายความว่าไม่ต้องไปหาหมออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทานต่อเนื่องค่ะสักประมาณ สองถึงสาม เดือนน่ะจากที่เราเป็นหนักๆที่เราเคยเจ็บ เคยเจ็บหรือเคยปวดหรือมีเสียงเนี่ย เรามาทดสอบคือขึ้นบันไดนะคะขึ้นบันได ประมาณ สามสี่ ขั้นเนี่ยเฮ้ยมันไม่มันไม่มีเหมือนเมื่อก่อนนะคะมันก็ขึ้นแบบไปได้เลยแบบว่า ไม่ต้องหยุดพักอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนนี้ต้องสาวขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องขึ้นพักเราก็ จะเชื่อไหมเราก็เลยขึ้นลงประมาณสี่รอบในวันนั้นนะคะขึ้นลงสี่รอบเราก็ดูว่าอาการของเรามันจะจะเป็นไหมแต่ว่าก็ปรากฏต้องขอบคุณนะคะไม่มีจริงๆทั้งอาการปวดและอาการเสียงดังก๊อบแก๊บวันนี้ก็อยากบอกว่าสุขภาพเราหาซื้อไม่ได้เราต้องดูแลด้วยตัวของเราเอง